น้ำลำไยเขาแซ่บๆเนาะ ให้นวลมันเยอะๆเลยค่ะว้าวจะมาละค่ะจับเอาเลยนะคะหลอดคุณแม่ค่ะจ้าจะหลอดจับเอาเลยนะคะนี่ เอาด้วย มาเอาอีกค่ะมาเอาอีกค่ะ เอาค่ะอุ้ยจ้า <laughs> ย้อนหลุดจับเอาหลอดเลยนะคะลูกจ้า จับเอาหลอดด้วยนะคะเด้อ เอาค่ะ จ้ะ น้ำลำไยผมเซฟเซฟตัว
ครับ
<laughs> จ้ะจ้ะจับเอาเลยหลอดหลอดนะคะจับเอาเลยนะคะ
ครับ ซึกแล้วเดี๋ยวไปบวชพร้อมกันพ่อกันเมื่อนั้นน่ะ
<laughs> ซื้อราคาซื้อแล้วก็ไม่เห็นลงทานนี่แหละค่ะ
เออ
พอก่อนก็ได้ลูก
มื้อนี้เพิ่นมี เพิ่นเข้ากฐินเนี่ย
มืออื่น มืออื่นแต่ว่ามือนี้มากรกฐินค่ะมามาพับดอกบัว
ร่วมทำบุญด้วยแล้วสาธุครับสาธุพี่
จ้า ไม่มีค่ะ เอาไปบ้านจี บ่มีฝาสนิทเพราะว่ามันเป็นฝาแบบให้เขาได้กินง่ายไหมคะ
โอ้
ทำยังไงล่ะถึงจะเอาไปได้ไม่มีแต่ฝาอย่างนี้
ไปไหนน่ะเดินไปไหนทำอะไร
นอกจากไปขอตรงนู้นนะไม่มี
ไปขอได้อยู่นะเพื่อเห็นลงทานด้วยกัน
เจ๊
ฮะ ลงทานเหมือนกัน
ถ้าที่เขาคิดว่าเขาขาย
ลงทานเด้อ
อ๋อเพิ่นเขียนว่าโรงทาน
อืม
อ๋อเพิ่นก็ทำโรงทานเหมือนกันอ๋อแสดงว่าโรงทานน้ำอันนี้มีสอง
อืมอยากกินกาแฟอยู่
โรง
อันนี้ก็ลงทานเก่งพาพาไปดูป่ะ
เอาเอาน้ำเอานี่ไปเรียกเพื่อนแม่ เอาน้ำลำไยไปแลกเลย
เออเอาน้ำลำไยไปแลกกัน
อยากกินกาแฟน่ะ
เอาน้ำลำไยไปแลกกัน
คอยเอามาแลกเจ้าก่อนสิ
เออขอเอามาแลกกาแฟเจ้าเค็มๆนะพ่อเอาบ่พ่อเอากาแฟบ่
เออ เออ เอาน้ำลำไยแลกกัน
เอาพ่อไปไหนลูกเก่ง หานอนเลยลูก
จะพามาเบิงอันนี้อันนี้เป็นเป็นน้ำกาแฟเพื่อก็เป็นโรงทานคือกันเด้อค่ะเด้อสิพามาเบิงวันนี้มีโรงทานสอง น้ำสองอย่างนะคะ เอาเอาน้ำลำไยโรงทานมาแลกกาแฟโรงทานนะคะ
เออ
อันนี้อันนี้เอามาแลกแก้วหนึ่งจะเอาเป็นกาแฟสองแก้วนะคะ
ได้ค่ะได้
อันนี้ใจดีค่ะอันนี้เพื่อก็เป็นโรงทานเหมือนกันนะคะ
แม่เนี่ย โรงทานชากาแฟ
โรงทาน เมื่อนี้เป็นโรงทานน้ำค่ะของเราก็น้ำลำไยของเพื่อนก็เป็นน้ำทุกอย่างนะคะเป็นกาแฟ
ต้องถามว่าทำไมคุณแม่เลือกมาวันนี้อ่ะ
มาทุกปีค่ะวันนี้ค่ะ
คุณแม่ทำไมเลือกมา
อ๋อจะมาวันเตรียมงานทุก
วันนี้
ค่ะ
ปีอ๋อ
ถ้า ถ้ามืออื่นมันสิเป็นโรงทานเยอะ
ถ้าผู้อื่นนะมันเยอะเกินค่ะ
นานเห็นบอกันเลิศกะกะไก่เพื่อนได้กินมื้อนี้เนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เอาอันนี้ค่ะน้ำลำไยนะคะคุณแม่จ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
สาธุครับสาธุ
ท่านนี่ได้น้ำลำไยแล้วบอกค่ะโอ๊ยได้แล้ว หลายเที่ยแล้วตัวนี้ อุ้ยเพิ่นบ่ให้เว้าเฮง แม่หอยเป็นคนคอกากตัว อีหลีเพิ่นเพิ่นอภัยโทษให้แม่หอยอยู่เพราะว่าแม่เอออภัยโทษเพราะว่าแม่หอยเป็นคนอันเว้าเฮงสิแม่
อภัยโทษ แม่อภัยโทษคนนะ
แม่หอยอยู่บ้านแม่หอยก็ฮ้องว่าซั่นดิฮ้องขับบ้านอยู่
ว่า เอ๊ะ
เสียงดังฟังชัด
หนูเห็นใน TikTok อย่างคือตายอย่างไก่ตาย
เออพี่โจน
พี่โจโอ
เออพี่โจน
เห็นใน TikTok ดอกพี่ยังไม่จำได้
อหย่างแม่ไปซ่อง
อากะซองเบิ่งก็บ่ผิดกฎหมายเด้ล่ะ
เพิ่นย่าน
คนซองเบิ่งความสวยเนาะ
เพิ่นสิย่าน
บ่ย้านดอกถ้าเพิ่นย้านเพิ่นซักลงแล้วปานนี้อันนี้เพิ่นบ่ย้าน <laughs> ย้านในมีแนวค้ำอยู่เนาะเพื่อเพิ่นรู้จักกับเฮาอยู่เนาะ
ทีกันนะ
โอ๊ยมาเอากาแฟก่อนค่ะ
ห้องครัว ห้องครัวก็ทำเป็นไอ้นี่ เป็นห้องนอนใหม่
หามื้ออื่นบ่ได้มา
ของของแม่หอยเอากาแฟสองสองแก้วนะคะ
จ้าจ้าจ้า
เพราะว่ามันบ่ทันได้กินกาแฟมื้อเช้านี้
จ้า
ชากาแฟวันนี้ก็เป็นโรงทานนะครับ
ย่างเหรอ
เป็นโรงทานคือกันค่ะวันนี้มีโรงทานเป็นน้ำสองอย่างนะคะ
ของเราเป็นน้ำลำไยเนาะ
เออ
อันนี้ก็จะเป็นชากาแฟ
อันนั้นอันน้ำลำไยมาแลกเพิ่น
เข้ากับร้านพอดีเลยสีแดงเหมือนกันน่ะ เออ
แม่บ่เรียกมือดอกกิ่ง จะไปใส่ใจ จะไปใส่ใจกับการแต่งตัวให้มันถูกสูตรถูกลักษณะไม่เอาค่ะแต่แต่ แต่มานี่
สีแดงแรง
ได้มา หาหายังเห็นก็คือเอาอันนั้น
ไม่มีใช่ไหม
จ้า
ไม่แดงแรงไม่ได้
อามาหาตนะ
ดูดู ดูหลวงพ่อก็ทำงานเห็นไหมล่ะ
เห็นบ่แต่แต่ขนาดหลวงพ่อเพิ่นยังทำงานเลยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่หลวงพ่อน่ะ แล้วอันนั้นขยับ <laughs> เหมือนโคมโลมเลยนะเก่ง ว่า เพิ่นเก่งคืออย่าง พระพระวัดเนี่ยทำงานทุกทุกองค์นะคะทุกรูปนะคะเพิ่นสิบ่อยู่นิ่ง
ใช่
พระผู้ใหญ่น่ะคือเจ้าอาวาสเพิ่นยังเหตุเลยเก่งเพิ่นปาดกวาดทุกสิ่งทุกอย่างเลยวัดเนี้ยน่ะพระพระทุกรูปจะช่วยจะช่วยทำงานเพิ่นสิบ่ได้ไปนั่ง
อืม
อย่างนี้ไม่ได้นะ พระวัดนี้ทำงานทุกรูป เห็นว่าจังสันเพิ่นกับพระกะเลนว่าสันเลนเฮ็ดสวนกันมึมมามึมมัมอยู่
แม่น
อยากอยากให้พี่น้องมาเห็นพี่น้องเอ้ยวัดเนี่ยน่ะเป็นวัดที่ร่มรื่นตลอดตลอดวันตลอดคืนด้วย เห็นบ่เนี่ยเพิ่นก็มาปฏิบัติธรรมเพิ่นมาปฏิบัติธรรมเห็นบ่
วันนี้แม่หอยเอาอะไรมาแจกนะคะโรงทาน
น่ะ ลงทานน้ำลำไยค่ะ
อร่อยมา
อมารัตนาฮามาจินิฮัมแซ่บฮาลูกอยู่ในท้องเนาะ
กค่ะแซ่บหลาย แมนค่ะแซ่บฮอนหัวหมกหัวใจ
อามารัตนาฮา
ปกติเรา
โอ้ย
แม่ได้แล้ว
เปิดร้านที่ไหนคะ
ขอบคุณมากนะคะ
อะไรครับ
ปกติเปิดร้านอยู่ไส
อันเปิดร้านอยู่บ้านจ้า
ที่
จ้า
บ้านไหน
อันนี้อันนี้เมาเมาร้านลำไยเพิ่นมาค่ะ
ที่
เมาร้านลำไยเพิ่นมาเพราะแม่หอยกับบ่เก่งไม่มีเวลาทำ
เพราะว่าแม่หอยไปแสดง
อันนี้ ร้านร้านคอแห้งเป็นผง
คอแห้งอะไรนะ
ฟัง
คอแห้งเป็นผง
ฟังแล้วกับฟังแล้วก็
คอแห้งจนเป็นผงนะคะถ้าไม่กินนะ
ฟังแล้วกินแล้วบ่บ่มีอัน
ถ้าไม่กินน้ำลำไยเฮามันจังสิเศร้าคอแห้ง
อาชิมน้ำกาแฟสิอร่อยเหมือนน้ำลำไยไหม
กินน้ำกาแฟสิคะ
อืม
น่าเห็นไหม
สวยกินน้ำกาแฟให้หน่อยค่ะ
เป็นไง
มันนัวไหมนัวนัวเหมือนส้มตำไหมคะ
มัน มันออกมัน <laughs> มันออกจะเข้มข้นน่ะเพราะว่าชอบแบบนี้เลย
เออ เดี๋ยวผมขออีกแก้วหนึ่งครับกาแฟ
ถ้า ถ้า ถ้าจืดจืดหวานหวานน่ะไม่ชอบอ่ะต้องเข้มข้นแบบนี้แหละ
ไอ้จำหน่ายกาแฟมีสองคนแล้วได้แก้วเดียวมันไม่เอียงงี้หรอ มันไม่ไหว
เออ
อันนี้เอาไปให้คุณพ่อเนี่ย
เนี่ยยืนสองคนเนี่ยแล้วได้แก้วเดียว
อ๋ออ๋อเดี๋ยวไปเอามาให้เดี๋ยวไปเอามาให้
อ๋อไม่เอา เออเออเออ
<laughs> สั่งคนที่แบบที่นี่พอก็อ่านออกเนาะอะไรคะฮะ
คนสวยเนี่ยบ่ฮู้จักว่ามาได้ยินแต่เสียง
เอาฉันมาเธอขับรถมาเธอเห็นเจ้าไปอันอันเฮ็ดสายลุงอยู่พุ่นน่ะอุ้ยเพิ่นว่าให้เพิ่นว่าให้เว้าแฮงในวัดนั่นน่ะอย่าพาฉันเว้าแฮงเลยเมเออว่าเป็นหยังว่าซั่นเก่ง
นี่เพื่อนให้เขาเบาแฮง
เฮา เฮามาเว้าแฮงซ้อมกันเฮาปากกาคือกันเนาะเฮาบ่ต้องไปอยู่นี่บ่เป็นหยังว่าซั่นบัดที่นี่ <laughs> ฉันเป็นคนเว้าเสียงดังนะห้ามฉันก็บ่อยู่ดอกไอ้